สวัสดีครับสวัสดี FC การธีรพงศ์ทุกๆคนนะครับวันนี้พบพ้อกับผมมือเก่านะครับการธีรพงศ์นะครับเนื่องจากห่างหายไปนานนะครับได้มาพบพ้อกับผมมือเก่านะครับ นี่ได้เป็นนี่ครับ ย่างหมูครับ นี่ครับย่างมาหอมๆนะครับ ครับกับน้ำจิ้มนะครับวันนี้ว่าได้ตำเองครับซื้อมานะครับ เนื่องจากไม่มีเวลาตำนะครับ ครับแล้วก็เป็นข้าวเหนียวนะครับเห็นไหมครับ มาเริ่มกินกันได้ครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับ นี่ครับข้าวเหนียวครับ นี่ครับ กินไปครับ นี่ครับจ้ำนะครับ คำขอให้นะครับ นี่ครับ แม่เสียงเพลงรบกวนจักหน่อยนะครับเพิ่นเปิดอยู่หน้าบ้านนะครับ นี่ครับ หนังครับ ขั้นตอนแบบพอดีพอดีครับพอดีคำนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กินไปนะครับ แซ่บเลยครับ นี่ครับหมูครับ เนี่ยติดมันนะครับ ครับแนวแซ่บครับ ขออภัยนะครับเพราะว่ากระดาษทิชชู่มากครับ นี่ครับ จำเบ้ไปครับ ข้าวเหนียวครับ บรรยากาศยามแลงครับใกล้ครับนะครับเพราะแต่กลับมาจากหน้าครับ นี่ครับ นี่ครับ <coughs> จำไปครับ น้ำจิ้มเข้มข้นดีครับนี่ครับ นี่ครับ หมูครับ จำไปนะครับจำไม่ได้แซ่บหลายนะครับ นี่ครับ นี่ครับข้าวเหนียวครับ แล้วขายไปคือข้าวเหนียวครับกินยังกับแซ่บนะครับ
เสนอหา
นี่ครับ ปรุงเป็นตั้มหลายครับ
เราซื้อกันอะไรก็
มือไปตัดผมมาใหม่ครับ นี่ครับย่างรอครับ นี่ครับ มีเสียงรบกวนยังไงนะครับมันคุยกันนะครับ นี่ครับ นี่หั่นตอนแบบพอดีพอดีครับพอดีคำนะครับ มาหั่นตอนใหญ่ครับ
บักหลาเจ้าบ่มาง่ายดอก
อย่ามาว่ากับกูนะกูบ่เว้านำ กูว่าอยากเห็นหน้า
บักหลาเจ้าบ่มาง่ายดอก
อันกูเมียก็บ่ต้องมาเว้า
มันคุยกันนะครับ ก็ขออภัยนะครับเสียงสอดแทรกเข้ามานะครับ
เพื่อได้มาด่วน
นี่ครับ นี่ครับเนี่ยติดมันครับ เนี่ยผมมักจังซี่นะครับแซ่บเลยครับ นี่นะครับ <coughs> นี่เสียงใกล้นะครับ อยู่ใกล้ ขอใกล้นะครับ น้ำครับ คลิปนี้ครับ ถ้ามีสิ่งใดผิดพลาด ลงไปครับหรือว่าบ่สมควรครับ ก็ขออภัยนะครับ แล้วคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ อย่าบ่ พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปนี้ขอไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ